อ่าต่อไป
ต
นออันนี้เอานอเนนก่อน
นอนนอน
นอเนนไม่มอง
นอนยังไม่มอง
อ่ะดอ
ตัวเด็กตัวเด็กตัวเด็ก
ดอเด็กต้อง
ตัวเด็กดัง
ต้องอะไรต้องนิมนต์
ตอนนี้มน
อ่าต่อไป
ตอเต่าหลังตุง
อ่า
เธอถุงเด็กคน ทหารอดทน
อืม ทออะไร
ทอทน
ทอธงลูกทอธง
ทอทง
ทอธงคนนิยม
คคคนิยม
อ่าต่อไปลูก
นอนอนอหนูอะไรนะ
นอหนูอะไรนะนอหนูอะไรลูก นอหนูควัก
นอหนูขวากขบไหว
อ่าต่อไป
รอเราเวนทับผม บอปลาตาคม เผอพึ่งตามลำ ฟ้าฝ่าทนทาน อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรนะ
อันนี้
มันคืออะไรลูกพอพออะไร
ตะกะ พวา
พอพานลูกพอพาน
ง พอพายวังก้า
ฟางตั้ง ต่อไปอะไรลูก
ควาควาความสะอาดดีจัง
ฟอฟันสะอาดดีจังอ่ะ พออะไร
เรือเรือไฟ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่รอเรืออันนี้มันเป็นพอหรือพอสำ
พอพอสับเบาไฟใบ
อ่ะพอสำเภากลางไปไป
มอมักคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือไฟไป รอลิงไต่ลาว สอสวเวนน้องยา
อ่า
ชสีหลาย
สอสาระ
สอสอสละ
สอสาลา
สอสาลา
เงียบเหงา
เยี่ยมเหมียว เธอเลยนะ
ตัวอะไรนะมันมีเหรอมีอะไรเหรอสออะไร
สอสอถั่ว
ไม่ใช่สอหรือ
สอสอสี
อ่าสอฤาษี
เสือเสือเสือสีไหน
สอฤาษีอยู่ไหนสอฤาษีอยู่ในถ้ำลูกอ่ะสอฤาษีหนวด
ยาว
อ่าต่อไป
เสือเสืออะไรนะ เสือเสือ
<coughs> สอ
เสือ เสือเสืออะไร
สอเสือดาว
เสือเสือดากง
สาวสอเสือดาวคะนอง
ขนอง
อ่าต่อไป
โพอิบใส่ผ้า
อ่า
ดอลาตุมง
ไม่ใช่รอจุฬาท่าพยอง
ข้าพยอง ออ่างในเงง โนผู้ตาโต
เอ้า
ถูกแล้ว
อ่าจบแล้วอ่า
ส ดูนี้
อ่ะมีสระอะไรบ้าง
สะอาดนี่ครับ
อ่ะสระอะ
อันนี้ก่อน
อ่ะข้างบน
อันนี้อะไรอีก
สระอะ
อันนี้
สระอา
อันนี้
สระอีนี่น้องยินดูอันอื่นดีกว่านี่ดูนับนับหนึ่งถึงสิบโอ้โหน้องยินนับได้เปล่านะ
น้องน้องยินเราไม่ได้มึง
นับเออนับไม่ได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวดูข้างหลังใหม่
อ่าอ่านอ่านอ่านข้างหลังไอ้ชี้ให้คุณแม่ดูหน่อยสิอยู่ตรงไหนนะ
วัวควายข้าวนะ นอนอยู่ใต้ก้าก็เอ๋ยกอไก่พอคนแบกหน้า
คอคนแปลกหน้า <laughs> อ่ะคอคนแปลกหน้าอ่ะถูกต้องลูกคอคนแปลกหน้าอ่ะ
นอช้างวิ่งหนีเอลเฟน
อ่ะชอช้างวิ่งหนี elephant ด้วยอ่ะ
นอนอยู่ใต้ก้า
อ่ะแล้วงูภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
สเน่
อ่า snake ถูกต้องค่ะ
สสนู
สนุไม่ใช่แล้วอ่ะต่อไป
เสือเสือข้าว ข้าวคลีนอง
สอเสือเข้ามาลอง
ลอลิงใส่แล้ว
สอ
พอหยิบใส่ผ้า หมอกึกคัก พอหยิบใส่ผ้าตอละพยองออ่างแนงนนกหูตาโต
ตาโต้จบแล้วนอนยัง
พนอน
อ่ะอ่านอะไรอีก ไหนอ่านไหนอ่านไหนอ่านอันนี้ให้คุณแม่ฟังหน่อยที่ว่าน้องยินร้องเพลง A B C ไงนะ
หนูหนูเอา หนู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 จะอ่ะ จะไหนไหนอ่ะ
สอสลาอยู่ไหนสอสลาอยู่หน้าข้างหลังอยู่อืม อืมเปิดเบาๆลูกเดี๋ยวขาด
ตัวนี้
สระอะ
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไร
อันนั้นมันเป็นรอลือหรือลือลือ
อันนี้อะไร
สระไอไม้ม้วน
อันนี้อะไร
สระไอไม้มาลาย
อันนี้อะไร
สระเอา
อันนี้
ลือ
อันนี้
ลือ
อันนี้
อันนี้มันบอกว่าเป็นวรรณยุกต์ไทย
อัน
นี่น้องยินต้องอ่านอย่างนี้
อันละ
กา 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 กากา เอาอ่านอย่างนี้
ตัวอะไรตัวนั้นหรืออะไร
โอเคพอแล้วนะ
ไม่พอ
เอาไม่ใช่เดี๋ยวคุณแม่ปิดก่อนนะ ยิ้มหวานก่อน